ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องปองปายทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเนาะทุกมุมทุกแก่พี่น้องเลยนะครับก็บ่ว่าไกลว่าไกลไทยลาวนะครับหรือว่าต่างประเทศในประเทศนะครับเนาะ ก็ขอ สกราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ก็ มื้อนี้นะครับ ผมได้พามา ลุยบ้านคนเล่นของเนาะพี่น้องเนาะ เออซึ่งอยู่ กลางเรากลางป่านี่แหละนะครับ ก็ ประวัติของเพิ่นนะครับเพิ่นเล่นทางด้านมนต์ดำทางด้านไสยศาสตร์นะครับเนาะ พื้นพื้นกำหนดของเพิ่นก็เป็นคนสุรินทร์ตัวละทางสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ เพิ่นได้มาอยู่จังซี่เพิ่นมาเล่นของนะครับตะกี้ อ่าคนที่มาเอาของทางด้าน อ่าวิชาอาคมค้าขายนะครับค้าขายง่ายมือเออขายดำขายดีนะครับ หรือว่า ผู้ที่ว่า ผัวไปมีเมียน้อย เอิ้นผัวกลับคืนหรือว่าเมียเล่นชู้เอิ้นชู้กลับคืนก็ไม่เพิ่นเฮ็ดให้ นะครับ ก็ตรงนี้ละนะครับตะกี้นะครับพี่น้องได้โด่งได้ดังอยังอย่างคักนะครับ แต่บัดที่นี้เพิ่นได้เสียชีวิต นะครับ เนื่องจาก อ่ารู้สึกว่าจะแพ้ของและแพ้หยังเองเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย ผมพามาลุยเบิ่งนะครับ เพราะว่า คนแถวนี้ว่า ได้เห็นได้ได้เจอเพิ่น บางครั้งก็นั่งอยู่บ้าน ช่วงนี้แหละครับ ช่วงหาโมงหกโมงแลงนี่สินะครับ นะพี่น้องปะลุยไปเบิ่งครับ โอ้ ค่อนข้างหกนะพี่น้อง นะครับ เห็นตัวบ้านเพิ่นแล้วไหมครับพี่น้อง ค่อนข้างหกคนเล่นของพี่น้อง ของดำทั้งด้านมนต์ไสยศาสตร์มนต์ดำ นะครับ หลายสิ่งหลายแนวมนต์ดำต่างๆ มันเพิ่นหมดนะครับ สมัยตะกี้นะ กับบ่ดนนะครับ ประมาณสี่ห้าห้าปีนะครับ แต่บัดนี้ความเฮี้ยนนะครับ พี่น้อง ความเฮี้ยนความหยังเพิ่นหลังจากเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นก็ได้เสียชีวิตอยู่นี่ นะครับได้ตายอยู่นี่ นะครับพี่น้อง ก็ได้เสียชีวิตอยู่นี่ นะครับ เสียชีวิตอยู่นี่แล้วก็ หลังจากนั้นก็ เป็นบ้านร้างตลอดเลยนะครับ พี่น้อง เป็นบ้านร้างตลอดเลยนะครับ ซึ่งก็ มีความ เงียบคือกันนะ <coughs> เงียบน่าดูพี่น้อง ตรงเป็นป่านะครับ ความเฮี้ยนเพิ่นนี่สุดยอดนะครับพี่น้อง เพิ่นเล่นของเอาจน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 เพิ่นตายคาวิชานะครับ ประวัตินะประวัติความเป็นมา เพิ่นเล่นของจนเพิ่นเสียชีวิตคาวิชาเพิ่นเลยนะครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งไปจั่งใดนะครับ กะ เจตนารมณ์เพิ่นก็คือที่เฮ็ดในทางที่บ่ดีนะครับเพิ่นจึงได้เสียชีวงชีวิตไปนะครับ พี่น้อง นี่ผมพาพี่น้องมามาลุยเบิงนะครับบุกลุยเบิง บ้านคนเล่นของพี่น้อง นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ มอบกำลังแห้งเอิกแห้งใจให้ผมแน่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแน่ นะครับผม ก็ขอบบุญขอบคุณผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้นะครับสำหรับผู้เพิ่นกำลังสิ ไล่เบิ่งไล่หยังกับผมก็ขอบุญลงคุณล่วงหน้านะครับเนาะพี่น้องเนาะซอยกันพี่น้องเอ้ยนะครับพอได้มีแห้งเอิกแห้งใจทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับนี่นะครับ บ้านเพิ่นนะครับพี่น้อง บ้านคนเล่นของพี่น้องเอ้ย เล่นในแนวบ่ดี เล่นในทางที่บ่ดี ความเงียบสุดๆเลยพี่น้องขนาดย่ำเว้นย่ำย่ำน้ำ ไอ้ซ้ำนี่นะครับ สายลมพัดมาเบาๆพี่น้อง ความเงียบและความวังเวงยังมี นะครับ เสียงนกแสกกันยังฮ้องตลอดนะพี่น้อง เสียงนกแสกฮ้องตลอดเวลาเลย ครับมืดเลยผมบ่ได้ไฟมานำ ครับ มื้อนี้เป็นวันศีลด้วยนะพี่น้อง วันพระใหญ่ ครับมีเดือนขึ้นทะเล ความเงียบความวังเวงพี่น้อง บ้านคนเล่นของพี่น้องเอ้ย นะครับ ความเงียบความวังเวง เป็นโอ่งเป็นถ้วยเป็นหยังก็ยังมีอยู่นะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เลาะไปหลังบ้านพี่น้อง เสียงหยัง หลังบ้าน ตัวนี้ เพิ่นเอาไม้ตีไว้เลยนะครับ ตีบ่ให้คนเข้าเลย รู้สึกว่าบ่รู้ว่าสิเป็นห้องวิชาอาคมเพิ่นหรือเปล่านะครับ เพิ่นเอาไม้กากบาทตีไปเลย พี่น้อง ค่อนข้างเงียบค่อนข้างหวาดเสียว นี่พี่น้องเห็นบ่ไม้ไม้กาบากากบาทเพิ่นตีไว้นะครับ ห้องนี้เพิ่นบ่ให้เข้าเลย หลังจากเสียชีวิตแล้วเพิ่นบ่ให้เข้าเลยนะครับห้องนี้ สงสัยสิเป็นห้องอ่าเฮ็ดวิชาอาคมนะครับพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นเอาไม้ตีไม้กาบาทไม้ตีเป็นกากบาทไว้เลย นะครับ ค่อนข้างนี่อยู่ เนี่ย เพิ่นบ่ให้เข้าเลยนะครับหม้องนี้พี่น้อง เงียบวังเวงครับมื้อนี้ ทางนี้ก็เป็นป่า <coughs> ป่าหกเลยล่ะพี่น้อง เพิ่นเล่นมนต์ดำ นะครับ เล่นมนต์ดำจนเจ้าของเสียชีวิต เป็นคุณไสยทั้งด้านนี้ต่างๆเนี่ยหรอนะครับเกี่ยวกับเอ่อมนต์ดำต่างๆพี่น้อง เล่นจนเจ้าของเสียชีวิตไปเลย นะครับ กะฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อ เออบ่ว่าไกลว่าไกลไทยลาวก็ได้ขอบคุญขอบคุณหลายๆครับผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งก็ได้นะครับคอมเมนต์ก็ได้นะครับเด้อ อ่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับดราม่าบ่ดราม่าผมก็ อ่าถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ละนะครับตามความเป็นจริง นะครับพี่น้องความเห็นวางใดก็ว่ากันไป นะครับผมนี่บ้านคนเล่นของนะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับคลิปนี้ นะครับ ก็เริ่มมืดแล้วพี่น้อง เริ่มมืดเริ่มอึมครึมแล้ว ผมบ่ได้เอาไฟฉายมานำครับ <coughs> นี่พี่น้องห้องแอมสังกะสีนี่เพิ่นบ่ให้เข้าเลยเพิ่นเอาไม้ตีไว้คือผมว่า สงสัยที่มีวิชาอาคมอยู่นี่หรือว่าห้อง อ่าเกี่ยวกับทางด้านเพิ่นเฮ็ดพิธีกรรมนะครับเนาะ เฮาก็บ่รู้ได้นะครับหลังจากเพิ่นเสียชีวิต เขาก็ไม้มาตีขนานไว้จั่งซี้เลยนะครับผม เป็นมืดอึมครึมเข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มสิบ่เห็น โตบ้านโตหยังเพิ่นแล้วนะครับ เริ่มมืดอึมครึมแล้ว